สวัสดีครับ วันนี้พามาดู งานทรงสไนเปอร์นะครับ หรือว่ามือสอดนะครับผม เป็นประดู่แดงนะครับผม แดงจัดๆนะครับ ลายจัดๆนะครับผม ประดู่แดงหรือประดู่เลือดนะครับผม แก่นติดกับผีนะครับ แดงจัดเลยครับผม เป็นไม้แก่ต้นนะครับผม ครับ ก็ต่อลายขาวแดงให้นะครับผม ที่เห็นเป็นเส้นดำๆเนี่ยนะครับ เป็นลายของเขานะครับ ไม่ได้เป็นไม้รอยแตกรอยแยกนะครับผม เป็นลายของเขา เพราะว่าเป็นไม้ที่แก่ต้น ครับ เป็นประดู่เลือดหรือประดู่แดงนะครับผม นี่ชุบน้ำให้ดูนะครับผม ชุบน้ำให้เห็นกันชัดๆนะครับ ตอนนี้เซาะร่องยี่สิบสองมิลนะครับผม ยี่สิบสองมิลลึก สิบมิล สิบเอ็ดมิลนะครับ ประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็เจาะไกให้นะครับผม ครับประดู่แดงนะครับ ทรงสไนเปอร์หรือทรงมือสอด สวยนะครับผม ก็หาได้ยากนะครับผม ไม้ที่จะได้มาเจอกันเป็นประดู่แดงแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นประดู่หนุ่มนะครับ ประดู่ก็มีประดู่สีทอง ประดู่สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีแดง แล้วก็ประดู่ลายเสือก็มีนะครับผม ก็หากันได้ยากครับ ตัวนี้ลายก็จะสวยมากนะครับผม ถ้าเราลงแลกเกอร์ลายจะชัดเจนมากครับผม โอเคนะครับ พามาดูนะครับผม สวัสดีครับ